สถานีตำรวจท่องเที่ยว ห้า กองกำกับการ หนึ่ง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว สอง รับผิดชอบพื้นที่ สาม จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย และจังหวัดบึงกาฬ มีข้อมูลท้องถิ่นที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ จังหวัดอุดรธานี เนื้อที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ยี่สิบ อำเภอ เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ธรรมชาติ และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยจากภาคกลาง และชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นกลุ่มที่แต่งงานกับหญิงไทย และใช้บั้นปลายชีวิตเกษียณ พฤติกรรมการท่องเที่ยวคือ เที่ยวชมธรรมชาติ และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การขนส่งเส้นทางคมนาคมและการเดินทางที่สำคัญคือ ทางรถยนต์ ทางรถโดยสารประจำทาง ทางรถโดยสารระหว่างประเทศ ทางรถไฟ และทางอากาศ ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงได้แก่ งานบวงสรวงอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานีในวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เทศกาลทะเลบัวแดงบาน อำเภอกุมภวาปี ตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ งานมรดกโลกบ้านเชียงในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ วัดป่าคำชะโนด อำเภอบ้านดุง ระยะทางจากอุดรธานี หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดให้เข้าสักการะตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียง อำเภอหนองหาน ระยะทาง ห้าสิบหก กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกา วัดป่าภูก้อน อำเภอนายูง ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ ห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทะเลบัวแดง อำเภอหนองหาน ระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดบริการล่องเรือชมทะเลบัวแดง เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน พิพิธภัณฑ์เมืองอุดรธานี อำเภอเมือง เปิดทำการตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ จนถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ ร้านอาหารและคาเฟ่ไม่ควรพลาด หนึ่ง ร้านอาหารคิงโอชา สอง วีทีแหนมเนือง สาม ส้มตำเจ๊ไก่ สี่ บ้านนาคาเฟ่ ห้า โดสแฟคทอรี่ หก บียอนคาเฟ่ โรงแรมยอดนิยม ห้า อันดับแรก หนึ่ง โรงแรมเซ็นทารา สอง อัมมานยูนิคโฮเทล สาม บราวน์เฮาส์ สี่ เดอะปรินเซส ห้า โรงแรมประจักษ์ตา จังหวัดหนองคาย เนื้อที่ สามพันยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย เก้า อำเภอ เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ โดยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยจากภาคกลาง และชาวต่างชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวลาว ซึ่งมีสะพานมิตรภาพไทยลาวในการเดินทางเข้าออก พฤติกรรมการท่องเที่ยวคือ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เที่ยวชมธรรมชาติ และเดินทางข้ามไปยังสปป.ลาว การขนส่งเส้นทางคมนาคมและการเดินทางที่สำคัญ คือ ทางรถยนต์ ทางรถโดยสารประจำทาง ทางรถโดยสารระหว่างประเทศ และทางรถไฟ ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงได้แก่ ประเพณีสงกรานต์จัดขึ้นที่วัดโพชัยในวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปี งานอนุสาวรีย์ป่าพ่อจัดขึ้นในเดือนมีนาคมของทุกปี ประเพณีบุญบั้งไฟจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหก งานลอยเรือไฟบูชาพญานาคจัดขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือนสิบเอ็ดของทุกปี สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ วัดโพชัย อำเภอเมือง ระยะทางจากอุดรธานี ห้าสิบหก กิโลเมตร เดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล รถโดยสาร และรถไฟ เปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาของทุกวัน ศาลาแก้วกู่ อำเภอเมือง ระยะทาง ห้าสิบเก้า กิโลเมตร เดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสาร เปิดทำการตั้งแต่ หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน ตลาดท่าเสด็จ อำเภอเมือง ระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล รถโดยสาร และรถไฟ เปิดทำการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน พระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำ อำเภอเมือง ระยะทาง ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสาร เปิดทำการตั้งแต่ แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ จนถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ ของทุกวัน วัดผาตากเสื้อ อำเภอสังคม ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวัน ถ้ำเพียงดินหรือถ้ำพญานาค อำเภอสังคม ระยะทาง หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ร้านอาหารหรือคาเฟ่ไม่ควรพลาด หนึ่ง แดงแหนมเนือง สอง ครัวเวียงจันทร์ สาม หนุ่มปลาเผา สี่ เฮือนหาดคำ ห้า บานาเบเกอรี่คาเฟ่ หก โกตองไบค์สเตชั่น โรงแรมยอดนิยม ห้า อันดับแรก หนึ่ง ณ ริมโขงริเวอร์วิว สอง โรงแรมอมันตาหนองคาย สาม โรงแรมรอยัลนาคาราหนองคาย สี่ โรงแรมคริสตัลหนองคาย ห้า มัดหมี่การ์เด้นแอนด์เกสต์เฮาส์ จังหวัดบึงกาฬเนื้อที่ สี่พันสามร้อยห้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย แปด อำเภอ เป็นการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรม โดยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยจากจังหวัดใกล้เคียง และชาวต่างชาติเพียงเล็กน้อย พฤติกรรมการท่องเที่ยวคือ เที่ยวชมธรรมชาติ ภูเขา น้ำตก และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การขนส่งเส้นทางคมนาคมและการเดินทางที่สำคัญคือ ทางรถยนต์ และทางรถโดยสารประจำทาง ประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงได้แก่ บุญบั้งไฟซึ่งจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี งานแห่เทียนเข้าพรรษา ประเพณีแข่งเรือยาวจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนของทุกปี สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจได้แก่ วนอุทยานภูสิงห์ หินสามวาฬ อำเภอเมือง ระยะทางจากอุดรธานี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร เดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ภูทอก อำเภอศรีวิไล ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร เดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสาร เปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน อุทยานแห่งชาติภูลังกา ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ ของทุกวัน น้ำตกเจ็ดสี อำเภอเซกา ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคล เปิดทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน วัดอหงศิลาวาส ระยะทาง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร การเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลและรถโดยสาร เปิดทำการทุกวัน ร้านอาหารและคาเฟ่ไม่ควรพลาด หนึ่ง ร้านอาหารบ้านริมโขง สอง แหนมเนืองคุณอ้อ สาม ครัวผู้ว่า สองพัน สี่ รู้สึกดีคาเฟ่ ห้า ไร่ผลจันทร์ โรงแรมยอดนิยม สี่ อันดับแรก หนึ่ง โรงแรมเดอะวัน สอง โรงแรมโขงค้ำคูณ สาม โรงแรมแกนเอ็นแกรน สี่ บี เค เพลส